สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้ปลานิลมานะครับ ผมสิเฮ็ดเมนูลาบปลานิลนะครับผม นี่ปลานิลมาโตหนึ่งนะครับ ผมก็สิมาทำการแล่นะครับผม ผมก็ให้ไอ้เจ้าถอดเกล็ดแล้วก็เอาข้างในออกนะครับผม ผมสิแล่สิลาบนะครับ ลาบสุก ลาบสุกพี่น้อง นี่ ทำการแล่เอาเนื้อมันนะครับผม แล่ ค่อยๆแล่นะครับ ระวังมือ บอกเจ้าของหน่อยว่า <laughs> แล่ปลานิล แล่ออกจากกระดูกครับ เฮาสิเอาแต่เนื้อมันนะครับผม เป็นตาจุแซ่บเนาะ ปลานิล แต่ว่าพยาธิครับ พยาธิเยอะ เป็นปลาน้ำจืด นี่ครับ แล่ออกจากกระดูก ค่อยๆแล่ บ่ซั้นมันกระดูกมันติดมานำ มื้อหลังเอามาเฮ็ดแบบจุ่มปลานิลเนาะ เนื้อเหนียว เอ้ย บ่แม่นเนื้อเหนียว หนังเหนียว หนังเหนียวครับ หมุนติ้วๆอยู่ นี่ครับ ได้ฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมเฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผมก็แล่ปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิเอาแต่เนื้อมันนะครับผม ส่วนกระดูกอิหยังผมก็บ่เอานะครับ ว่าสิต้มน้ำซุปมันแหละ บ่ได้มีค่า ก็เลยบ่เอานะครับผม นี่ มาหั่นนะครับ ผมก็สิหั่นแบบตอนใหญ่ๆเนาะ ตอนแบบนี้เลย เพราะว่าตอนเฮาสิเอาไปลวกนะครับ แล้วก็ไปคนนะครับ เดี๋ยวมันจะเละ เฮาหั่นตอนใหญ่แบบนี้แล้วก็ไปลวก แล้วก็มาปรุงปึ๊บ เวลาไปคนมันสิได้พอดีนะครับ เฮาก็หั่นตอนใหญ่ๆไว้ก่อนเลย เอาละครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผม ผมก็สิเอาปลาลงไปลวกนะครับ ปลาเรา ลวกให้มันสุก ว่าเป็นหนังงู หนังปลานะครับ หนังปลานิล ใส่หม้อเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวมันจะเละ ใส่หม้อเลยครับ มาครับพี่น้อง บัดทีนี้มาทำการปรุงนะครับผม ใส่อันนี้ลงไปก่อนเลย พริกนะครับผม จับอิหยังได้ใส่ลงไปก่อนเลย พริกนะครับ เผ็ดๆแซ่บๆนะครับ วางไว้นี่ก่อน ผงชูรส ง่ายๆครับ เมนูนี้ น้ำปลา ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเค็ม ขาดบ่ได้นะครับผม ข้าวคั่ว หอมๆ คั่วเองคือเก่า ปลาแดกหน่อยหนึ่งนะครับ เพิ่มความนัว ใส่ผักลงไปเลย เอ้ย เดี๋ยว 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 บักนาวก่อนครับ บักนาวลงไป เปรี้ยวๆ จักสองเปียงก่อน เดี๋ยวเปรี้ยวโพดนะครับผม หัวหอมซอย หอมแดง หัวหอมแดง ใส่ลงไปครับ แล้วก็อยู่ในนี้ก็มีต้นหอม ผักชี ผักหอมเปรย์ที่เหลือนะครับผม ใส่ลงไป เราต้องใส่ให้หมด เพราะว่าผักแพงพี่น้องเอ้ย ใส่หมด เรียบร้อย โคเละครับ โคเละ เนี่ย เห็นบ่ครับ คันเฮาหั่นตอนใหญ่โพด เอ้ย บ่แม่น หั่นตอนน้อยโพด เอาไปลวกมันสิเละ เวลาเฮาคนจั่งซี้ เดี๋ยวมันก็จะแตกของมันเอง นะครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ลาบปลานิล สูตรนุร้อยเอ็ด ซิมรสครับ คือจั่งบ่เป็นตาเผ็ดแท้น้อ ซิมมันก่อน ขาดทุกอย่าง <laughs> มะนาวอีกครับ ซิม <coughs> ครับ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง ไป ตักใส่จานกินข้าวแลงเฮาบัดนี้ หิวแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง มาครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ เสร็จแล้วครับ กับลาบปลานิลนะครับผม ลาบสุกนะครับผม เรียบร้อย มื้อนี้มีผักกินกับ นี่ ปีนี้หัวแต่สิได้กินมื้อนี้แหละครับผม ผักกระเดา ผักสะเดานะครับผม แล้วก็ อันนี้บ้านผมเอิ้นผักเม็กนะครับ ผักเม็กกินกับลาบงัว รสชาติมันสิออกแบบเปรี้ยวๆ จักหน่อยนะครับ อันนี้ผักที่เหลือในตู้เย็น ผักแพว มาซิมเบิ่งแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ลาบปลานิลนะครับผม ก็แซ่บอยู่เด้ นี่ หอมๆ ลูกโดด ผักเม็ก รสชาติออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหอมๆ เข้ากันดีครับ เมนูง่ายๆแซ่บๆ ลาบปลานิลครับผม มึงอะนะ ขมบ่ อื้อหือ มัน มันครับ มันคือขมแท้ พอดี ผักแพว หอมๆ ครับ กินผักนี่เข้ากัน สะเดา หน้ากะเดาพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว คิดถึงบรรยากาศเนาะ เกี่ยวข้าว คือสิบ่มีแล้วครับ โอกาสแบบนั้น ตอนเด็กน้อยเนาะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวบ่เป็นนำเพิ่นดอก ขับรถมอไซค์ ซื้อของให้ผู้ใหญ่ ผักแป้นยังเหลือครับ เหลือส่ำนี้แหละ บ่แม่นผักแป้น ผักแว่น กินไปกินมาแซ่บด้วยเหรอ สะเดาอ่ะ ครับ มันๆ ใบหล่น กินไปกินมา อร่อย สะเดา เป็นยาครับ มีฮอดใบ